สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องชมพู่ซากุระน้อย แล้วก็มาพบกับเกม Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะคะเย้ วันนี้จะมารีวิวสถานที่ค่ะ สถานที่ออกใหม่นะคะ ไปดูกันเลย สถานที่แรกนะคะ จะเป็น ร้านอาหารออกใหม่นะคะ นี่ ว้าว สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว เข้า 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 ทำไมเข้าไม่ได้อะอาหารยังไม่เปิดหรอ ร้านอาหารนี้สวยมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปชมด้านในเลยนะไอเขาอัปเดตนะคะเดี๋ยวเขาก็อัปเดตไปเรื่อยๆค่ะ สวย นี่นะคะจะเป็นร้านอาหารสวยมาก สวยแล้วคนนั่งไม่ได้เลย คือเจ้าของร้านนี่ เจ้าของร้านนี่ สวยมากเลยค่ะทุกคน จะเป็น feel ให้อะไรอะ ไปต่อนะคะที่ร้านตัดผมนะคะ ร้านตัดผมไม่ไกลนะคะ จากโรงพักไปโรงพัก โรงพักโรงพัก นี่นะคะจะเป็นร้านตัดผมนะคะคุณ ใครสนใจมาตัดผมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเจ๊
ชื่อเบิ้มค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊เบิ้ม
ชื่อเพลงค่ะ
สรุปชื่ออะไรกันแน่คะเนี่ย
เพลงค่ะ
เพลงหรือเบิ้มคะ
เพลงค่ะ
เจ้าของร้านชื่อเพลง งั้นขอเลือกตัวเลยนะคะ ตัวนี้ มา ตัดผม มาตัดเลยตัดเลย เลือกทรงไหนดีนะ ขอตัดเป็น ตัดสั้นสั้นสั้น เอาทรงที่มันยาวยาวนะคะ ตัดยาว ต่อผมค่ะต่อผมคุณ ว้าว นี่ค่ะจ่ายแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊เบิ้ม
เพลงค่ะ
ขอเลือกผมให้คุณก่อนนะคะ คุณจะเหมาะกับทรงนี้
ชื่อเพลงค่ะ
ค่ะรู้แล้วค่ะว่าชื่อเพลงอ่ะ
ชื่อเพลงค่ะ
ค่ะ
ชื่อเพลงนะคะ
ค่ะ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 รู้แล้วค่ะชื่อเพลงเพลงเพลงอยู่นั่นแหละ
เพลงค่ะ
ไปทุกคนค่ะ ไปดูด้านบนกันนะ
เพลงคนสวยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเอาทำไม เอาทุกคนแล้วทำไมเขาอ๋อเขายังอัปเดตอยู่อ๋อ เข้าใจแล้วไปดูสถานที่ต่อไปกันไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เลยนะคะ จะอยู่อันนี้ สุดท้ายเลย แล้วก็จะมา เอาเขาเอาไว้ทำอะไรก่อนเอ่ย โอ้ ตกใจ คือไฟมันขึ้นเยอะมากเลยทุกคน ว้าวร้อนร้อนทุกคนร้อน ทุกคนไปดูบ้านต้นไม้กันค่ะ จะมี เดี๋ยวรีวิวข้างนอกก่อนนะคะก็จะมีเตียงอะไรพวกนี้ แล้วก็ด้านเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน ระฆังเปล่าทุกคน เอาทางนี้ดีกว่า นี่นะคะจะเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ชิงช้านะคะ ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์หรอก สนุกอ่ะ ไปชมด้านในกัน เริ่มจากบ้านต้นไม้เลยนะ ไปค่ะ คือบ้านต้นไม้สวยเวอร์ คือแบบอยากมาอยู่บ้านนี้แล้วว่าไม่อยากมาอยู่บ้านเดิมแล้ว สวยมากค่ะทุกคน หนึ่งนะ จะไปเริ่มกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนวันนี้ยังไม่ได้กิน เตียงนอนค่ะทุกคน คือพื้นสวยมากเลยอะนะคะทุกคนดู นี่คือโต๊ะนั่งอ๋อไปทุกคนไปดูโซนต่อไปกัน ดูด้านบนกัน บันไดทางนี้ไปทางนี้ก่อน มีสองฝั่งเหรอ ไปโซนไหนก่อนอันนี้จะเป็น อ๋อ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด มาสบายกัน สบาย ไปดู ต่อกัน จะมี ไปดูด้านใน มันเดิมเปล่าโอ้ยเอามันเดิมค่ะทุกคน ไปดูตรงนี้ด้วย มันเดิมเปล่าไม่รู้นะคะแต่ต้องไปเช็ค อ้าวมันเดิม ทุกคนแล้วก็มีสถานที่อะไรอีกไหม หมดยัง หมดแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ